เรื่องนี้ผมไม่ได้เจอเองหรอกนะ แต่เป็นเรื่องที่ตาทวดผมเล่าให้ฟังเมื่อตอนยังเด็ก ตาทวดเป็นคนอีสานใต้ เกิดปี พ.ศ. 2463 ตาทวดไม่ใช่คนช่างพูด แต่เรื่องนี้ท่านเล่าให้ฟังกับปากว่า อย่าได้ลบหลู่เด้อ ตอนนั้นตาทวดยังหนุ่ม เกิดเรื่องใหญ่ในหมู่บ้านท้ายดง หมู่บ้านที่อยู่ติดป่าชายแดนไทยเขมร เขาว่ากันว่ามีหมอผีบ้าคุณไสยมาอาศัยอยู่ หมอผีคนนี้ไม่เหมือนหมอธรรมทั่วไป เขาเรียนวิชามาจากเขมรใต้ เอาผีมาเลี้ยง เอาหุ่นพยนต์มาคุมคน ใครไม่ทำตาม ผีจะไปหลอกถึงในฝัน ใครกล้าท้า วันรุ่งขึ้นอาจไม่ตื่น ชาวบ้านกลัวกันหมด แม้แต่ผู้ใหญ่บ้านยังต้องเอาเหล้าขาวกับหัวหมูไปไหว้หน้าบ้านเขา แต่แล้วมีพระธุดงค์รูปหนึ่งเดินเข้าหมู่บ้านโดยไม่มีใครเชิญ ท่านชื่อว่าพระอาจารย์น้อย ท่านตัวเล็ก ผิวคล้ำ พูดน้อย แต่ตาทวดว่าเวลาท่านมองใคร มันเหมือนมองทะลุถึงใจ ตอนที่ท่านเดินไปถึงหน้าบ้านหมอผี ไม่มีใครกล้าตามไปด้วย ยกเว้นตาทวด ตาทวดเล่าว่า พระอาจารย์น้อยยืนเฉยๆ หน้าบ้านหมอผี แล้วพึมพำคาถา ในมือท่านถือแค่ใบข่อยแห้งกับดินจากป่าช้า แล้วท่านเอาดินนั้นโรยหน้าบ้าน เสียงเหมือนฟ้าผ่าก็เกิดขึ้น ทั้งที่ท้องฟ้าโล่ง ประตูบ้านเปิดออกเอง และสิ่งที่ตาทวดเห็นก็คือเงาดำพุ่งออกมาจากในบ้าน แต่พระอาจารย์น้อยเพียงพ่นลมหายใจใส่ เงาดำนั้นก็หายวับไป เหมือนละลายกลางอากาศ หลังจากวันนั้น หมอผีหายตัวไป ไม่มีใครพบเขาอีกเลย แต่ในบ้านมีเพียงเถ้ายันต์และเศษกระดูกสัตว์ที่ยังกรุ่นกลิ่นสาบ พระอาจารย์น้อยไม่พูดอะไร ท่านเพียงสอนชาวบ้านว่า เทีย ของต่ำมันอยู่ได้เพราะใจคนกลัว แต่ใจที่มั่นในธรรมไม่มีของใดมาทำร้ายได้ จากนั้นท่านก็เดินจากไป ไม่รับปัจจัย ไม่รับของถวายใดๆ ทิ้งไว้เพียงศรัทธาและความสงบในหมู่บ้านที่เคยหวาดกลัว ถ้าผมยังจำสีหน้าตาทวดตอนเล่าได้เลย เหมือนท่านยังเห็นภาพนั้นอยู่ตรงหน้า และทุกครั้งที่เล่า ท่านจะลงท้ายด้วยคำว่า จำไว้นะ ผีที่แรงที่สุดไม่ใช่ผีเฮี้ยน แต่มนุษย์ที่ใช้ของต่ำโดยไม่มีธรรมต่างหากที่น่ากลัวที่สุด เรื่องนี้จะจริงหรือไม่ แล้วแต่ใจคุณจะเชื่อ แต่สำหรับผมมันคือคำสอนจากตาทวดที่ผมไม่มีวันลืม
หากชอบฟังเรื่องราวแบบนี้ กดติดตามช่อง JUSTGKUN ของเซนเซวันแฉะเราด้วยนะครับ